พี่จะรักแต่คนดี เราจะไปกันตรงก่อนดูหนอ Yes มันโปร Yes มันโปร โยมันเพลส โอ้ โอ้ สมมุติว่าหัวได้กับหมูจัง โอ้แม่รอยจังคงจุกุรา หมูจังกินไก่ส่วนหัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวงอกงอก ละล่างไม่เดือยเหมือนไก่มึงคอยรออะไรเนี่ย กูตุ่มใต้ห้อง แคว้นกูโยห้ามมาแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวสิ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครยะ
ใจเองนั่นแหละ
หืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากขาดไปแล้ว
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ
เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรดุดคืดดุดคืดเลย นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากว่าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู เปรตยังไงเปรตนั่นหมดเลย นะจ๊ะ
อันเตียวโบตัวว่าก็มียางเป็นรูโรเป็นรอยไหลเห็นไหม เห็นไหมได้ตัดเร็วยางเออเห็นได้ตัดเร็วยาง
อันคนดวงไม่ดีมึงว่าปล่อยยางที่ได้เบิกหน้ามึงเลย ช่วยแกตายช่วยไม่มีตังค์ซื้อจอก ไอ้คนเรามันต้องหาทางออกใช่ไหมให้กับชีวิตเออเดี๋ยวมึงทำเพื่อการตัดสินใจคนต้นใกล้ไหม โอ้ ซอยหาตังค์มาซื้อจอกยางกูเลย ต้องแพ้วิกฤตได้ไปดูกาด งานเออ เร็วได้ตัดเร็วได้ตัดกับไรไม่รู้ พอได้จอกคุณนึกออกว่าไม้ต้นมันนะอ่า นี่ว่านี้บอกใกล้จอกแล้ว สวยห้าตังคือลูกยางปลูก เจ็ดชาติก็ไม่ได้ตัด กูแลกกันเดี๋ยวปลูกเวียนอยู่ปะนั้น จริง เออเบลอใจตึงกูอย่างยางอะกูไม่ตัดเลยนู่นหน่อยทำไมพี่เท่งมันเบลอ หนูก็แรงอยู่หนูว่าที่ว่าป่าขี้ยางไปใกล้จีนแล้วใช้ลูกหินไว้หน่อยจีนนี่ยิง ใช้ไว้ใช้ลูกหินไม่ขี้ยางกูเล่นแบบญี่ปุ่นนู่นไม่ใช่กูจ่อได้ตี เลียนแบบญี่ปุ่นเพื่อมึงโบอยู่กี่ปีแล้วคนไทยบ้านเราเจ็บเหลืออยู่ ซอยมึงเห็นไหมโบญี่ปุ่นเจอยางบ้านเราไปแล้วป้าไปตั้มรอรถส่งรถมาใกล้เมืองไทยมึงลองป้าอะไรข้างในหัวเล็กอยู่เป็นฮะ ฮะ ให้นั่นมันยางเจิมใหญ่เล็กแต่ก้องกูขี้ก่อนเจิมลูกอีแหลมพี่ได้ไร ปลานักหน้าพอคนไทยทำไม่ตกไหนอ้าว แต่เจ้าทำบ้าได้อยู่ปะนั้น มึงว่าจริงจีนมาตึงตามกูนี่ขี้ยางโลมังทองเออ ทำแตงอะไรจีนั้นเปลือผ้าพุ่งแล้ว นอนแหนงอยู่จริงเคยได้ยินอ้าว ทำไรล่ะแปลกๆอะโยคนเราก็ว่าเลยเนอะโยมันดีจะไปจะทำบ้าบ้ามึงจำมันตามึงเงินต่อไปนานไปตัดยางจ้างเคยก็เคยไม่รับแล้วพี่หนุ่ยนี่เลยครับไม่เคยรับแล้วของขี้จ้ออยู่ว่าจีบไม่ตัดก็กูไม่ตัดกูกรัน ไม่ต้องมาทำโอรสแม่เอ้ยตั้งแต่ยางแปลงแม่เอ้ยยางรู้เลยว่าวันนี้ทำได้ไม่ได้แต่เล็กเว้นเล็กรู้ไม่ตุกตุกกูว่าขี้ยางเคยไม่เคยว่า วันนี้กูอย่าว่าแต่ห้าขี้ยางไปยืนพิงต้นยางก็จะเอากล้องมายิง ต้นยางก็อีลอกมั้ง ดอกเอ้ย แม่มลงโลตามจิ๊บอย่ามาจ้างกูนะ เอ้เกลียดไม่ต้องหมักแรงแม่กูไม่ได้ตัดยางแต่กูไม่ใจ อีอย่างตัง เอาละ คนมันกูต้องกูจนก็จริงกูใจอย่างไรห้อง ให้ไร